เสียวมือพี่นะ เอากับพี่อื่นกันพี่อื่นแต่
พี่อย่างลื่นเลยว่ะ พี่ก็ตกใจพี่
เกล็ด พี่ไม่เอาเกล็ดไปทอดกรอบบ่พี่อึง
ผมได้ปลาเก๋า
มันตื่นเต้นอ่ะ
จริง มาขึ้นมาปุ๊บพี่ทีมโทรหาก่อนเลย
เออ
โทรหาพี่ก่อนเลยปุ๊บ
พี่ก็บอกพากันรีบออกรีบออกไหมรีบออกตรงนั้นมาวะเพราะถ้าตัวใหญ่เลยไปพากันงัวอยู่นั่น
ไม่เลยพี่ผมหาวิธีใส่ใต้เบาะรถไม่ให้คนเจอดิ
โอ้
มันไม่ได้อีกต่างหากคันนี้
มันไม่ได้
หัวโผล่อีก
แล้วพี่ทีมก็โทรหาพี่
คราวนี้ก็ยกมาทั้งตะแกรงเลยคราวนี้
ใช้ตะแกรงมาก็ หางก็ออกมาอีก
ครึ่งตัวพี่ ตะแกรงอยู่แค่ครึ่งตัว
ได้แค่ ได้แค่หัวได้แค่หัว
เออ
要啥？你这要啥啦？
พี่บอกพี่นางอ้าวงานหยาบแล้ว ลง
แล้วพี่อาบน้ำยังไง
อ่า
เรียบร้อยจะอาบอีกรอบนึง <laughs> เดี๋ยวส่ง ไม่อาบก็เป็นเสื้อแล้ว
ไม่รอดหรอก
แต่งตัวมาสลอว่าจะตั้งใจตักปูผม
พี่ยังพูดกับพี่นางอยู่ว่าพี่นางว่าน้องสงสัยจะออกไปพี่ว่าไม่ออกว่ะวันอาทิตย์ ก็มึงดูหมวกนี่แม่อ๋อพี่
พี่ทีมมันไม่ออกแต่แกเป็นห่วงผม
ไม่ออก
แกก็เลยออกมากับผมด้วย
อ๋อ
จะไปเอามาได้ปลาเก๋าซ้ำ
ดวงดี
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 เออแต่เก็บมันถอดยากจริง
เจ็บท้องมันเหรอ
ฮะ
เก็บล่างมันนะ
อืม ค่อยๆแงะ
แล้วเราก็งดไปส่องบ่อนั่นอีกที
ต้องพักก่อนเลย
พักหลายวันเลยผมว่า
โอ้ บัดนี้มันโรงงานพี่มันจะไม่เรียกพี่ แล้ว
เท่าแก่แล้วบ่ แล้วปั่นบ่
แล้วปั่นสือปันบ่
แล้ววันนี้
แล้วปั่นอีบ่
ตกปลาเก๋ามาขายสิบดีกูบ่
โอ้ยมันก็ไม่ได้มีให้ตลอดเนาะ นานๆจะมีให้เห็น
เขาตั้งใจเมาแต่เขาไม่ได้นะ
หัวก็มีเกล็ดบนเนี่ยพี่
มีมันก็มี
แค่ขูดเกล็ดเนี่ยก็ไปแล้วชั่วโมงนึง แม่นบอกพี่
อืม ต้องเอาดีๆเลย
ไม่มีแล้วพี่ขูดอย่างนี้แล้ว
4500还要帮忙杀，不好赚，
不会啊，
<laughs>
还那么麻烦，
有钱就好了啦。
打那个领就那么久时间了。
ป้าแล้วเกิดจีเนียนนะเจ๊เสียงแล้วเกิดจีเนียนนะเออ
啊啊，
แล้วเกิดทาต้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 าเต้าจะเอียงแล้วเกิดจีเนียน
几年呢？
这个我不知道，因为那个鱼
三
我不会看。
三年吧，三四年
嗯，เพราะไอ้นี่มันปลากินเนี้ยมันใหญ่ไวเด้
เปิดน้ำล้างแล้วพี่ตรงเนี้ย
บ่
อ่ะแกะตรงนี้ก่อนเอาน้ำมา
เอาวิดีโอยังเปิดอยู่เหรอ
พี่ไม่เอาเก็บมันไปทอดกรอบก่อน
หืม
ทอดกรอบใส่รสดีโคตรอร่อยเลยดิ
你要全部用好再一起开水嘛。
อ่ะ 没有没有，等一下一个一个
งั้นผมถ้าพี่ไม่เอาผมเอาเลย
จะเอาบ่
เอาดิพี่เก็บไปทอดกรอบโคตรอร่อยเลยนะ
อืม
กินเป็นเลเลยละเนี่ย
嗯，
要开水吗？
弟弟要这个，等一下。
要那个干嘛？
เดี๋ยวผมไปล้าง
不要了啦。
ไม่เอาละ
要那个干嘛？
嗯，
那个不要了。
去点。
ทอดกรอบเดี๋ยวผมเอามาให้กินพี่
咦，那个很脏的，不要了啦。
เดี๋ยวผมเอามาให้กิน
泰哥，
เดี๋ยวผมเอามาให้กิน
没กิน
เปิดเลยเปิดเลยเวทไอ้ที่
เจเจกิน
没กิน
นี่
เจเจ
no
นี่เปิดน้ำนี่
กิน
นะ
no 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 no。
นี่นี่
啊啊啊！小平会跑出来哦！
เว้ยเว้ย
赶快赶快关起来！
เปิดแล้วพี่
小平啊，哎，
แล้วจะสับยังไงให้มันขาด
เดี๋ยวก่อน
小平，
ล้างให้ดีๆอ่ะจับน้ำพี่
那个头那个篮要用干净鱼刺鱼篮，对，里面那个很难挖的。
ไอ้นั่นมันต้องเอาออกเลยพี่
ต้องออกให้เขาแหละไอ้คีบมันอะ
อืมเอาหมดแหละเดี๋ยว
小心哦，那个不要刺到哦，刺到就完蛋了哦。
哎，我拍video 了，你不要讲话。
เราอยู่อ่ะนี่ค่อน
เขาไม่ให้ค่าทำเราบ้างเลยทำโคตรยากเลย พี่แลออกเป็นแผ่นอย่างนี้ให้เขาได้เลยปะเนี่ย
หืม
แลออกเป็นแผ่นแล้วค่อยเขาไปปาดปาดปาด
เราเอาเป็น
ไม่
ปาดปาด
ท่อนเลย
เป็นท่อนอย่างเงี้ยคล้ายๆขายตามตลาดอะเป็นท่อนให้เขา
อืม
เขาบอกให้เราเลยอย่างนี้ไง
อืม โอ้โห พี่คุ้มแล้ว
มันถามว่า ไอ้เงินมันก็ธรรมดาเนาะมันก็ธรรมดาแต่ว่าความรู้สึกเราแบบว่าเช็ดแม่กูจับได้ตัวขนาดนี้มันหาได้ที่ไหนเนี่ย
อืม เออ ใช่
ความรู้สึกเราอะ
อืม โอ้เก็บกันเยอะเลย ล้างเอาแค่นี้ก็พอแล้วจะทอดกรอบเนี่ย
哎，泰哥，那个不要了啦。
เดี๋ยวผมเอาไปทอดกรอบเอาใส่ถุงให้ผมเลยเดี๋ยวผมไปล้าง
อ๋อ
ทอดกรอบ
เอาล้างสักน้ำหนึ่งอะ
นี่ผมจะเอาไปล้างอยู่ที่โรงงานเลย
ล้างนี่สิ รออีกรอบ ใจเย็นๆ
你没有拍给老板看，说帮他杀鱼那么辛苦。
เรียบร้อยหนำมือว่าแล้ว ปวดด้วยเด้ตัวนี้ ยิ่งกว่าปลาเข็งอีก
อืม
天啊，呀，
เยอะว่ะ
会使哦。
4,500ว่ะพี่
4,500
เสียวมือพี่ตอนนี้ขูดมากเลย เอาละพี่ เอาเท่าที่เราได้ขูดได้ก็พอ
你ดีนะ
เสียวหนำมือพี่
你准备带水给弟弟他们，要放那个冰箱哦。
没有，你先放那个桶子，然后拿进来再包啦，
哦，
这样比较好用，不然你一边杀一边洗，还要洗的。
拿那个来磨，
拿什么？
ยังหายใจอยู่
เองจะเอานั่นไปไหม
เอาดิพี่
มา
ผมจะเอาไปล้างทอด
拿什么？
那个磨那个刀子，
กรอบอยู่ดิ เดี๋ยวผมเอาไปล้างเอง
มาเองออกมาทางนี้พี่เดี๋ยวพี่ปล่อยน้ำแม่ไอทิพย์นะพี่กัน
大，拿去啊！
ไปเอาที่นั่นที่นางมา
อุ้ย
哦，小心！
ลื่นปลา
ลื่นเลย
เขียงเล็กกว่าเขียงเล็กกว่าปลาอีกบัดว่า
ผมเลย
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาไปทอดกรอบมาให้กินพรุ่งนี้รอดูเลย พรุ่งนี้ผมก็จะออกอีก
มันลื่น
ถ้ามันขึ้นมาอีกก็คือว่ามันมีหลายตัวแหละ
บ่อนั้นมันเลี้ยงเลยเด้
เนี่ย
อืม
เลี้ยงในตัวใหญ่โคตรเลย รอดูเลย
还有剪刀。เดี๋ยวพี่ ช่วยนี่ก่อนนะพี่ดูก่อนนะ
大，来，来。
เว็บส่งมาอีก โทรศัพท์พี่อยู่ไหนเว็บ สั่นกึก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 ว่ะ
ไม่รู้ แต่ก็อยู่ในถุงกางเกงพี่แหละ
ไม่มี
ไม่มีของผมก็ไม่มี
那个手把坏掉，你要拿小心哦。
เว้ยอะตู้ ฮะ เออ
เจ๊ 开始了。
ฮัลโหลอ้วน
现在刚刚啥啊？
อ้วน อ้วน
他看他几点要来拿？
哦，差不多30分钟。
没有，稍后就跟他讲了，没有很久了。
อยู่ใส่
对，
เขากลับไปเขาจังสิโอนเด้อเธอเบิ่งปลาเก๋าเขาจับได้มา
姐姐要抬就是了。
ปลาเก๋า
好好，不，
可以啊，
呵呵呵呵
阿ตู้
呵呵呵，
อ่า
เธอเบิ่งโตเขาว่าจัง
บอกอยู่บ้านพี่ไง
在我家啦，都，
มีได้ขี้ตม
哎哎哎，呵呵，
เก่งเลย
好，
ฮะ ฮะ
ไปจับมา
มันเป็นเนื้อหาดาวปลาเก๋าอะ
ทำอะไรเนี่ยทำไม่ถูกนะเนี่ย
ตัวมันตัวใหญ่เกิน
18 โล
ตัดหางก่อน
18 โล 4ปลาอยู่ไหน
要不要拿那个打？
ส่งมา
拿那个你打那个打还是石头打？
มันมีหอด40-50 โลผม
对，那个要打才会断。
โอ้
รอออกอย่างเยอะเลยวะ
ล้างคนหนึ่งล้างเลือดล้างให้มันนี่เลยได้ออกให้หมดเลย
啊桶子哎，
ถึงว่าเขา
มี
เลือดออกอย่างเยอะเลยพี่รอให้เลือดมันออกก่อน 18 โล 4เลย ครับ
ป๊าด
ที่ขายไปนี่4,500ยาย ครับ อ้ายแล้วมีราคาก็แกให้ ผมก็ไปทีมได้มา
切小块一点
กับพี่ที่เห็นไหม
啊，对，这样就
เขาน่าจะแบ่ง
不要太大，也不要
เขาน่าจะแบ่งกันหลายคนอยู่พี่
อืม
เรียกพี่น้องแก
คนรวยกินยายป่า ป่าต้องมีคนรวยกินกัน ครับ
水少了一点，现在
แต่ผมยังไม่อยากกินเลย
那个头从下面切比较好切，用剪刀剪啊。
有没拿了？剪刀拿
อันนี้ผมว่า
那里那里呀。
ซัมบักบึกไทยฮอเหรอครับยายแต่อันนี้มันเป็นปลาทะเลครับ ตักเอาครับไปหาปูผู้ดีแล้วพอมัน
你阿嬷啊？
嗯
你阿嬷？呀呀
ใช่
啊！
อืมอย่า
剪刀剪。
ง้างง้างง้างมือข้างนี้ง้าง
โอ้ยนี่ครับ
หนักตอนคนครัวนี่
เออ มันลื่น
เดี๋ยว
ครับ
อืม มา
นี่หาวครับ
ท่วมขึ้น นี่อันนี้
你刚刚应该出那个起条袋啊，比较有用。要不要拿起条袋啊？它不会滑，小心哦。
มือออกมือออก
แล้วมีดพันเสือกดวงเล็ก <laughs> ปลาตัวบักใหญ่
อุ้ย ไม่มีสุดดิ
ถ้ามีมีดแล่นี่ดีเลยนะพี่เนี่ย
อืม
เฮ้ยพี่มาดิ
ไอ้นี่มัน เพิ่งไปช่วง3 โมงนะครับพี่ บ่ได้ไปหาปลาครับไปจับปู ครับ
มือลื่นนะ
อันนี้เป็นเกาดอกจันครับตรงนี้ อันนี้เป็นเกาดอกจันครับ มันมีเกาแดงเกาดอกจัน มีหลายสายพันธุ์ นี่ครับตรงนี้ อันนี้เกาดอกจันครับที่เพิ่นคั่วอยู่
过来大。
ผมยืนเบิ่งแล้วผมเจ็บมือ
เฮ้ยระวังระวังระวัง อย่าจก
ครับ หลายสายพันธุ์ครับปลาเก๋า ปลาดอกจันปลาเก๋าแดง
คมใช่วะ
เข้าไหม
เข้านิดนึง
ได้ไหมพี่
小心你的脚啦！
<laughs> ว่า โอ้แต่อยู่ตรงไอเนี่ยเหงือกมันยังมีเนื้อเลยเนาะพี่
อืม
ครับ
อืม อ๋อลงไอ้ไม้เอาไม้ทับให้พี่ ไม้ตีเลย
อย่าเอามือนะพี่
ไป
โหกระดูกโคตรแข็งอะ
อย่างแข็งเลย
แข็งตัว โอ้ยทำยากกว่าคมหวยอูเชน就可以了，不好用了。
มันเป็นเลือดเลย อาตู้บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ อันเหอลู่ แถวโรงงานที่ว่าโรงงานเก่าเนี่ย
东亚那边啊，
อ๋อ
ด้วยตรงเย็น
东亚那边。
เอาหัวไปให้แกเป็นตัวเลยพี่เนี่ย
หัวยังใหญ่เท่ากับหัว
หัวเด็ก
เกิดใหม่เลยเลย
อยู่ที่นี่เขาซื้อกันถูกเนาะปลาเก๋าพี่
อืม คนเลี้ยงเยอะเลย
อุ้ยอย่างคม
นี่ไม่ต้องเอาออกหรอกเอาไว้ให้เขาไปทำเอง
ออกดิ อันนี้ต้องเอาออก ตัวสกปรกอะ ดังอีกพรุ่งนี้พี่ดังอีกคนนี้ โรงงานเราอ่ะ
แล้วปั่น แล้วปั่นอีเรียบร้อย
ไม่มันจะบอกว่าไปตักกันมายังไงอ่ะ
อืม
จับกันมายังไงอ่ะ
ไม่เอาเขียงรองมาพี่กลัวมีดถึง แล้วหม้อเล็กนิดเดียว
อืม
เหลือผ่าท้องเลยพี่นึง หนาวจะพักเลย เปียกเบิดโตละ
โอ้โห
很肥。
โอ้
你应该用起条，这样它不会滑。
对，凸起来，这样不会滑。
อยู่ใส่
小心啊，铺在上面不会滑。
บ่ต้องไป พี่
เออให้
พี่บอกว่าสองของท้ายเลย โอ้หัวกระเป๋าโคตรสวยเลยว่ะ
肥呢都是有，
โอเค
จะเอียงโลกเห็นตัวดิ
นะเอาไกลๆพี่
嗯，那个还要切的，
เอาไกลๆพี่
จิ๊บจิ๊บพี่จิ๊บเอาผมป้อนเลย สิไปเฮ็ดนี่
小心哦，那个不好切。
อยู่ใส่
อยู่บ้านโคกกลาง4 ชั่วโมง400
สิไปเฮ็ดกับผู้ใดบัดทีนี้
บ่รู้เขายังบ่ได้ลองสมัครเขาถามเธอเบิ่ง
เบื่อ
เดี๋ยว เอฟเอทิศเดี๋ยวพี่หั่นเดี๋ยวพี่ทำ
สมัคร
หัวมัน
อู้พี่แล้วไอ้ตับปลาเก๋าเนี่ยเขากินกันมาดิ
เอาหมดแล้ว
รู้ตัวอร่อยเลย
มันรสชาติยังไง 4,500เขาคิดเราคิดเอาไตปลาเก๋าออกก่อน ไต ไอเนี่ยตับมันออกเลย รสชาตินี่แซ่บเลยผมพี่
ฮะ
ตับปลาเก๋าเนี่ย
อืม
ผ่าครึ่งเลยบอกพี่
นั่นขึ้น ต้มทั้งหัวเลย
เออ
นี่นี่ นี่เองจับไว้ เบี่ยงเบี่ยงตัวนี้ นี่นี่จับนี่ใช่ ของหลากสาย
ท้องก็แยกต่างหาก
เจียว
อีกราคาหนึ่งนะ
<laughs> อย่างนี้ต้องคิดค่าครัวด้วยแล้วเนี่ย
นี่
เนาะพี่
ว้าวจะเอียงถึงตัวดิ
เดี๋ยวค่อยหั่นอีก 这个最好啊。
这个最好。
คนอื่นนี่คิดค่าครัวด้วยนะพี่
对，ตัวตัว
哎，那个油最好的。
来，ใจเย็นๆ
ตรงนี้ไม่ต้องสับออกเป็นแผ่นหรอกมั้งพี่
นี่สับแล้ว สับไปเลยสับไปนะ
สับยากเลยพี่
一块哈。
他要割肉，你可能要割肉起来。
割这个肉啊？
嗯，好不好割啊？
不是，他
不是他要这样一块这样吧？
一块一块就好了啦。
他要一块一块吗？
แล้วเกิดทาเก
对啊。
เหรียญเจเก这样很多人呢。
เราก็เอามาได้มาได้เนาะพี่ดิว
没有，因为你割肉，它有的可以骨头可以煮汤，肉可以
我们不晓得
哦，
煮别的。
他们要怎么办。
对啊，我不晓得。
对，啊，所以我说，你看他要割肉还是
对，
对，
应该是要割肉了。
还是要等他来，
不要啦，用用，他等一下要拿了啊。
等等不等他的话是
嗯啊，
很这样啊。
เออ这样可以啊。
没有，你不要可以切，到这里的时候再割这个肉给他，这样就好了。
没了。
因为那个比较大，你不好切。
อีพ่อว่างานไลฟ์สดอันนี้คือ
ไม่พี่ต้องถามเขาก่อนดิว่ามันเขาจะเอากินแบบไหนเราไม่รู้เขากินแบบไหนอะประเด็นอะ
เป็นงานไลฟ์สด อยู่ใน TikTok นั่นแหมขายอันแพมเพิร์สแหมผมใส่แม่และเด็ก
ไม่ซื้อหรอกบอกเลย
ทดลองงานแล้วกลับมาอยู่บ้านโคกกลางแหมงาน
โคกกลางแล้วมันไกลบ่ล่ะ
พี่
เลยทาง
พี่
喂，阿杜，
บ้านสามแยกคณะศาสตร์ไปทางบ้าน
哎，那个鱼要切肉起来吗？还是用一块一块？它有一个
โคตรไกล
พ่อว่าจั่งใด
肚子，这个头下来那边很大啊，肉要不要用切起来，然后用一块，
พ่อว่า ให้ไปบ่ถาม
然后分开骨这样？
ยังบ่ได้สมัครดอก
可以哈，啊，这样我分开，
ไปเฮ็ดงานน่ะแหมอีพ่อสิให้ไปบ่
直接分。哦，好，好，呵呵，我知道了，呵，OK，
เออ
สำเร็จหมดเลยงั้นพี่รู้แล้ว
那个头不要切了啦，那个头就这样，
没有要。
那个不用了，
เขาต้อง
这样它可以煮汤，这个不用切了，
เขาต้องการ
ไม่เขาจะเอาเนื้อออก
头这样不用切了。
อ๋ออ่าอย่างนี้ไปเลยดิ
อืม
แม่
พี่รู้แล้วว่าจะทำยังไง
ว่า
กระดูกเขาจะแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้น
ยังบ่ได้ไป
เขาจะต้มไปนี่แล้ว
แม่นแต่ว่าเนื้อเขาจะเอามาเป็นแผ่นเลย
แล้ว
เอางานอยู่บ้านโคกกลางงานไลฟ์สดไลฟ์สดขาย
ถุงใหญ่เราไม่มีด้วยประเด็น โอ้
ไลฟ์สดโคกกลางไหนโคกกลางทางบ้านสามแยกคณะศาสตร์เจ้าสิให้ไปบ่ตอนใด4 ชั่วโมง 350ทดลองงานแต่ยังบ่ได้สมัครครับอยู่
อืม
รับบ่อันไปช่วงปิดเทอมนั่นบ่ บ่อาจจะไปเสาร์อาทิตย์จั่งซี้น่ะแหม
不好切，这样肉会糊掉哦。
ถ้าเธอสิไปเธอก็ไปโลดเธอบ่ต้องถามดอก
ขายแพมเพิร์สน่ะแหมไลฟ์สดใน TikTok ผ่านโปร7มื้อก็สิได้มื้อละ400จั่งซี้นะ
你水先不要开，等下。
弟弟关起来，水关起来。
บ่ต้องถามคนดอกถ้าเจ้าของอยากไปอยู่แล้วนะ
ก็ก่อนเข้าตี 4จั่งซี้เลิก8 โม งบานก็ว่าออกงาน4 ทุ่มเลิกตี 2เดียวนะ
โอ้โหเนื้ออย่าง
然后那个肉不要切整块，给他自己切，
สีโคตรสวยอ่ะ
对对，
哎，这样比较好。
这样嘛。
哎，对，啊，那个整块肉就给他自己回去切，这样他要怎么切他比较好用。
我们要分开
哎，
骨跟肉可以啊。
哎，对对，
嗯
คนบ้านใดเอาไปยี่จูนั่นก็ยี่ตี
这样他比较好处理啊。
อ่ะนี่กับนี่พี่
พุ่นน่ะ
พี่เนื้อโคตรสวยเลย
แต่ยังบ่สมัคร ลองเบิ่งก่อน เดี๋ยวก็สิลอง เงินในเงินเธอกัน
หืม
วันเสาร์วันอาทิตย์ติ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
บ่เฮาเลือกเอา
เสียงปลา
มันตายวะ
เบิ่งยามเย็นหน่อย
你切太里面了，
你不要讲，
嗯，
这个不好用，
我知道不好用，所以我跟你讲，
不石头不好用，你还在讲？
我讲说你切太进去了。
没有那个又全部又出来了，一个讲一个做不一样。
หืม ถ้าเธอสิไปเธอบ่ต้องปรึกษายายดอกมีแต่ขอให้ไปแค่นั้นมาเราอนุญาต ถ้าคิดว่าเธออยากไปอะ
ทำให้อย่างดีแล้ว
กระดูก
สุดยอดแล้ว
เนื้ออย่างสวยเลยอะ อย่างก็แล่วัวเลยเนาะพี่
เปิดโรงเรียน
อืม
แต่ว่าแล่ยากกว่าวัว
เป็นช่วงนั้นมันช่วงเตรียมงานแบบว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดงาน เพราะว่ามันเปิดโรงเรียน
嗯，对，
对呀。
用剪刀剪啊，喂。
เตรียมโรงเรียนเนี่ย เดี๋ยว อันโจกอีแม่ไปใช้คือหาบ่เห็นสีเขียวสีแดงสี มันอยู่ไสกันเนี่ย
4,500นี่บ่มีขายจากแต่อีกเลย
这个给他自己切的哈。
对对，给他自己切，跟他讲，来的时候跟他讲，那个肉给他自己切，看
อันนี้
ให้เขาให้เขาตัด
他要怎么用。
เออ
เอง
哎，
อันนี้
เราไม่รู้เขาจะทำยังไง
แมนอันนี้ไม่ต้องล้างเขา来把袋子放起来，
好，
这个不要洗，如果洗又รสชาติมันจะหาย โอ้คักขนาด
ให้เขาไปล้างเองเนาะ
แม่งให้เขาล้างเอง
จริงอ่ะ
吓死了。
เธออยากไปอันมอสรุปดิ
อุ้ย ไม่น่าเรียกมันลงมาเลย
อยากไปอยู่
อยากไปก็ไป
ถ้าได้ก็ไปถ้าบ่ได้ก็บ่ไปเท่านั้นล่ะ
ถ้าอยากไปก็ไป บ่ต้องปรึกษาคนอื่น
ถามซื่อ
กระใจเจ้าของอยากไปแล้วไงมีผู้ใดขัดได้บ่ล่ะ
ฝน这个肉 อ่ะนี่พี่
อุ้ย
เดี๋ยวโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าคนนึง
啊，那个骨再切一切，给他就好了。
ถ้าเกิดว่าจะเอาเนื้อจะเอาหนังกรุบๆจริงๆต้องปลากดคัง
อืม
อันนั้นโคตรโคตรกรึบเลยปลากดคังอะ เคี้ยวไปนี่คือกึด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 เลย
ไอ้เนี้ยปรากฏเนาะ
แม่นปลากดคังอะไอหางแดงอะนะ
哎，人家没有空，你还拿烟。
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไว้ก่อนพี่ไม่ถนัดเด้พี่ไม่ถนัดแล้วก็ใจเย็น
หน่วยเสิร์ฟนี่เสิร์ฟอย่างเดียวเลย
ๆอืม
ป้าบอก
ยัง有肉的，对，
那个不要，那个不要了，
不是不是，จะเป็นอะ
那个不要了啦，
จะเป็นผู้หญิงอะจะเป็น有肉的
那个不要了，那个不要了啦。
ตอนนั้นมึงบอกมาดีๆ กี่ตัว กี่ตัว แค่โตมึงบอกว่าถามแม่ให้หนังมึงบอกว่า กี่ตัวหลายกลัวอยู่ไม่เหลือน้อยว่ะ
เดี๋ยวผมก็ส่งรูปส่งอะไรให้อาตู้ดูอีกรอบหนึ่ง
แกจะมาไหม
ใช่แต่ว่าเราส่งให้เขาดูไงตัวมันเป็นไงว่ามันใหญ่ขนาดนี้จริงนะ
อืม
เอาเงินไหน
ผมชั่งกิโลไว้อยู่
ช่างไว้อยู่ใช่ไหม
อืม
เป็นเด็ก ฮะ
แร่อย่างเซียน
พอเรียกออกมาแล้วมันเลยเหมือนตัวนิดเดียวเองว่ะ
ก็ขึ้นมาตัวใหญ่
นั่น
แต่กระดูกเอาไปต้มแซ่บโคตรแซ่บเลยเด้พี่
นั่น
เลิกงานจากโมง ทุ่มครึ่ง
เอากระดูกมันไปต้มแซ่บนะเอาแต่เนื้ออย่างให้เขา
อืม
เอาละ เสร็จสิ้นละ ถึงแค่ฮะ
干嘛？那个切一切就好了。
ใช่ไม่เอา
พี่ใส่ถุงเลยพี่ผมว่าไม่ต้องหรอกให้เขาไปหั่นเอา
来。